ตกใจอะจอดรถไว้หน้าบ้าน ตื่นมาไฟท้ายหาย ไปโพสต์ถามในเน็ตนะคะเขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะ ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครอง คนส่วนมากนึกว่าคุ้มครองแต่รถหายนะคะ ไฟท้ายหายก็คุ้มครองด้วยค่ะ ประกันนะคะจะจ่ายตามมาตรฐานโรงงาน คือตามที่ออกมาจากโรงงาน แต่ถ้าไปซื้อไฟท้ายใหม่ๆโกโก้สวยๆมาแต่งนะคะอันนี้ต้องแจ้งประกันนะคะ ถึงจะได้ชดใช้เป็นของใหม่ ถ้าเราไม่มีการแจ้งนะคะว่าเราซื้อไฟท้ายใหม่มาราคาแพงนะคะแล้วก็จะได้ชดเชยเป็นราคาที่ออกจากโรงงานค่ะ ตอนไปเคลมนะคะทำตามขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ไปสถานีตำรวจในท้องที่ที่ไฟท้ายเราหายค่ะ ข้อสองค่ะ แจ้งประกันค่ะ โทรไปเลยค่ะ call center บรรยายเหตุการณ์ตามจริงนะคะพอพนักงานมาก็ยื่นใบแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ดู แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบเคลมให้เรา ข้อสามนะคะนำใบเคลมไปติดต่ออู่ศูนย์นะคะเพื่อนัดวันนะคะรออะไหล่มานะคะรอไฟท้ายมาค่อยเอารถเข้าซ่อมค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตอนเลือกประกันนะคะ นอกจากเลือกเบี้ยถูกและบริษัทดีๆด้วย ให้เลือกนะคะนายหน้าที่สามารถดูแลนะคะการเคลมให้คำปรึกษาได้ แล้วก็ช่วยเจรจานะเวลาเรามีปัญหากับคู่กรณีประกันหรือว่าอู่ เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้ลูกค้าได้รับความเป็นธรรมนะพี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ